สองคำนี้นะคะถามมาทาง Facebook นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะยังสงสัยใช่ไหมคะว่ามันใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ หลักการง่ายๆเลยเห็นอะไรในนี้ไหมคะ ennå nå ค่ะ ถ้าเราจะจำง่ายๆนะคะ nå คือณปัจจุบันใช่ไหมคะณปัจจุบันตอนนี้เหตุการณ์ที่มันขึ้นเกิดอยู่ณตอนนี้เราต้องการที่จะตอบคำถามโดยการใช้ ennå นั่นก็คือมันจะต้องเป็นสิ่งที่ยังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันสมมติ เรามีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านสามีถามว่าเพื่อนกลับไปหรือยัง Nei, hun er her ennå เพื่อนคุณเรียนภาษา norsk หรือยัง Nei, hun har ikke lært norsk ennå เพื่อนคุณยังทำงานอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า Ja, hun jobber på skolen ennå คือทุกอย่างอยู่ณปัจจุบันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนะคะไอ้คำว่า ennå ก็คือแปลว่า still หรือว่า yet นั่นเองนะคะ ตรงนี้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้า enda enda มันจะมีหลายวิธีการใช้หลายอย่าง อย่างเช่น เราเห็นคำว่า enda da ใช่ไหมคะ en gang da เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะใช้แบบแรก อะไรที่มันเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็เราต้องการที่จะตอบโดยการใช้ enda มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ อย่างเช่น เราไปสอบมาสามีถามว่าได้ผลสอบหรือยัง Jeg har ikke fått svar enda ฉันยังไม่ได้รับคำตอบเลยนะคะก็คือเราไปสอบมาแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ Arbeidet er ikke gjort enda ก็คืองานยังไม่ได้ทำเลยนะคะหรือว่าบางทีมันอาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้กลับไปกลับมา om hverandre ก็ได้อย่างเช่น De venter enda ถามว่าใช้ ennå ได้ไหมก็ได้ เพราะมันก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน De venter ennå ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็โดยหลักแล้วแล้วกันเนาะอย่างที่อธิบายไป ennå กับ enda แต่ทีนี้ enda เลยใช้แทนคำนี้ได้ค่ะ selv om นะคะ ใครไปสอบเขียนใช้ enda แทนคำว่า selv om ก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะคะ Enda jeg er trøtt, ser jeg på TV นะคะ ก็คือวิธีการใช้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยอีกอย่างหนึ่งในความหมายของคำว่า enda นั่นแปลว่า extra ก็ได้ค่ะยกตัวอย่างนะคะ Han er enda mere forsinket เขาเนี่ยมาสายอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเติมคำว่า enda เข้าไปเนี่ยแปลว่ายิ่งสายเข้าไปอีกคือพิเศษ สายเป็นพิเศษเข้าไปอีกนะคะ หรือไม่ก็ Jeg har enda en oppgave som jeg må skrive ฉันเนี่ยก็ยังมีoppgave ก็คือการบ้านหรือว่างานอะไรที่ฉันต้องทำเนี่ย แบบฝึกหัดอะไรเนี่ย ที่ฉันจะต้องเขียนอีกหนึ่งอันเป็นอีกหนึ่งอันก็คือเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันอย่างนี้ค่ะ วิธีการใช้ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้าใจกด 1 มารัวๆ ไม่เข้าใจก็กด 0 มารัวๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ